สวัสดีอาจารย์ผู้เกษียณอายุราชการ เรียนผู้อำนวยการ คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และก็สวัสดีพี่น้องชาวสาธิตปทุมวันทุกคนนะครับ วันนี้ผมปณสิทธิ์จิวพงศ์ครับ
ดิฉันพิมพ์อารยาทวิพัฒน์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเป็นพิธีกรในงานเกษียณอายุราชการอาจารย์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวันค่ะ ถึงห่างไกลแต่ใจยังคิดถึงค่ะ
ครับซึ่งอาจารย์ผู้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ เราน่าจะทราบกันแล้วนะครับ คือท่านแรกครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พวงทองพุ่มอยู่ อาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์มณีพรชิสนาวดีค่ะ อาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
ครับ และในวันนี้นะครับเราตั้งใจจะมามอบความประทับใจให้กับอาจารย์ครับ โดยเรามีการแสดงเล็กๆ น้อยๆครับ จากตัวแทนนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพาแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักพาตราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งยอมให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ภาพเพียงผ่านวันและเวลา ที่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานจะเคยรักใคร เธอมาจากไปฉันเคยกลัว อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ ตัวคนที่แข็งแรงฟ้าใกล้เจอเธอดู การลองคบแก้เซ็งใจถูกทำก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไม่ถึงดาว ช่วยช่วยได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย Don't you so สักก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา my eyes.
บริหารมาอย่างยาวนานนะครับ โอกาสนี้ในนามของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน ก็กราบคารวะอาจารย์อาวุโสทั้งสองท่าน ณ โอกาสนี้
การเป็นครูต้องรู้ถึงใจศิษย์ จะพิชิตใจนักเรียนเพียรศึกษา ทั้งเกษตรงานบ้านงานวิชา คอยเสาะหาความรู้คู่คุณธรรม ครูท่านนี้เก่งเรื่องการเกษตร ผักกระเฉดผักบุ้งมุ่งเสาะหา คอยปรับปรุงมุ่งสอนเต็มอุรา ดีหนักหนามีครูผู้รู้ใจ นามท่านคืออาจารย์พวงทอง ผู้ช่ำชองเก่งกาจปราดหนักหนา ทั้งสั่งสอนสรรพสิทธิวิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธวุฒิไกร
สิบ กันยา สองห้า หกหนึ่ง วันสุดซึ้งให้รำลึกถึงความหลัง คำสั่งสอนต่างๆศิษย์เชื่อฟัง ครูสอนสั่งเพราะรักกลั่นจากใจ ทุกวันนี้ที่ประกอบอาชีพครู รู้ทั้งรู้อาชีพนี้หนักแค่ไหน ทั้งสอนคนให้ความรู้ความใส่ใจ ทั้งนำให้ลูกศิษย์ไปได้ดี ประสบการณ์ที่สั่งสมร่วมบ่มเพาะ ทั้งหัวเราะเศร้าหมองและสุขสี ท่านคือครูคนเก่งสอนเคมี นาทีนี้มีคนเดียวในดวงใจ เรื่องเคมีผมอาจเรียนไม่ค่อยเก่ง จะให้เร่งปฏิกิริยาคงไม่ไหว ทั้งแอโนดแคโทดออกซิไดซ์ ผู้ที่ให้กำลังใจคืออาจารย์ เพียงสี่เดือนที่อยู่กันใกล้ชิด ทำให้คิดถึงเรื่องสนุกสนาน อยากเป็นศิษย์กับครูตลอดกาล รักนะครับอาจารย์มณีพร
หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะได้ไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปจะใกล้ไกลถ้าหากว่าเธอจะได้ไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะได้ไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ